ปฏิบัติก็คือการฟังธรรมะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฟังให้เข้าใจ
ค่ะอันนั้นยังไม่ใช่ปฏิบัติอันนั้นยังไม่ใช่ปฏิบัติค่ะนั่นคือปริยัติค่ะ
ในสิ่งที่มีจริง ค่ะ ค่ะอยากจะทราบว่าเราปฏิบัติไปเนี่ยเราจะ
ค่ะ ขอโทษนะคะธรรมะเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะเราต้องเป็นผู้ตรง ถ้าตรงแล้วก็ เข้าใจในเหตุผล เป็นความจริงซึ่งเป็นความเข้าใจของผู้ที่ฟังไม่ใช่ว่าต้องเชื่อคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ตอบถามว่าเป็นผู้ปฏิบัติใช่ไหมคะ ปฏิบัติคืออะไร
ปฏิบัติก็คือการฟังธรรมะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฟังให้เข้าใจ
ค่ะอันนั้นยังไม่ใช่ปฏิบัติอันนั้นยังไม่ใช่ปฏิบัติค่ะนั่นคือปริยัติค่ะ
ในสิ่งที่มีจริง ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะว่าปริยัติคือพระพุทธพจน์ ไม่ฟังคำของคนอื่นซึ่งไม่ได้ตรัสรู้ เพราะว่าทุกคนที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ความจริงย่อมไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้เพราะเกิดมาก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าเพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฟังเข้าใจ ไม่ใช่ปฏิบัติ เพราะเหตุว่าความรู้ ในขั้นของการที่จะเริ่มต้นต้องเริ่มจากปริยัติไม่ใช่ปฏิปัตินะคะปริยัติคือการฟังพระพุทธพจน์แต่ถ้ามีแต่เฉพาะรูปธรรมก็ไม่มีอะไรปรากฏเลยทั้งสิ้น โลกนี้โลกไหนดาวพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรก็ไม่มีทั้งนั้นแม่น้ำภูเขาอะไรก็ไม่มีแต่เพราะเหตุว่ามีธาตุรู้นะคะ บังคับไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ เกิดแล้วไม่มีรูปร่างใดๆเจือปนเลยทั้งสิ้น ไม่อ่อนไม่แข็งไม่หวานไม่เปรี้ยว แต่ว่าเกิดแล้วนะคะเป็นธาตุที่ทันทีที่เกิดก็รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดเพราะมีธาตุรู้เกิดขึ้น ถ้ามีแต่เฉพาะธาตุซึ่งไม่รู้อะไรก็ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลใดๆเลยทั้งสิ้น แต่ธาตุรู้ที่เกิดขึ้นนะคะในโลกที่มีรูป ก็เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนเป็นเทพนะคะเป็นรูปพรหมตราบใดที่ มีอยู่ในภูมิที่มีรูปนะคะก็อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เช่นธาตุรู้ที่อาศัยตา ต้องมีรูปกระทบกัน ทำให้เกิดธาตุที่รู้สิ่งที่ปรากฏเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นแยกออก ตามความเป็นธาตุจริงๆไม่ใช่ตัวเราไปแยก แต่เข้าใจให้ถูกต้องว่าสองอย่างนี้ไม่ใช่อย่างเดียวกัน สภาพไม่รู้มีแน่นอนนะคะ เสียงหรือสิ่งที่ปรากฏทางตาหรือแข็งไม่ใช่สภาพรู้แต่ปรากฏว่ามีเมื่อมีธาตุรู้เกิดขึ้นเห็นเดี๋ยวนี้เป็นธาตุรู้ ขณะที่เสียงปรากฏได้ยินเกิดขึ้นรู้เฉพาะเสียงที่ปรากฏว่าเป็นเสียง เพราะฉะนั้นโลกนี้หรือโลกไหนก็ตามสภาพธรรมะใดที่เกิดจะมีการต่างเป็นสองอย่างคืออย่างหนึ่งเกิดแล้วไม่รู้อะไรเลยเป็นรูปธรรมสำหรับสภาพรู้เนี่ยค่ะใช้คำว่านามธรรม เราได้ยินคำว่าจิตเราคุ้นเคยหลับเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าชีวิตก็คือว่าตื่นกับหลับ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ตาย นะคะเกิดขึ้นมาตื่นหลับแล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นปฏิปัติคืออะไรคะ ขณะนี้เป็นปฏิบัติหรือเปล่า
เป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะต้องรู้ความต่างกันนะคะของปัญญาสามขั้นปัญญาขั้นฟังพระพุทธพจน์แล้วเข้าใจและรอบรู้หมายความว่าเข้าใจจริงๆไม่เปลี่ยนค่ะเป็นสัจจญาณรู้แน่นอนว่าขณะนี้เป็นธรรมะ และก็ธรรมะที่เป็นรูปธรรมมีไม่รู้อะไรและธรรมะที่เป็นธาตุรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ต้องรู้ไม่ว่าจะหลับจะตื่นก็รู้ขณะนั้นก็เป็นนามธรรมซึ่งมีจริงๆก็ไม่ใช่เรา นี่คือปริยัติการฟังพระพุทธพจน์นะคะพระพุทธพจน์ทรงแสดงไว้มากนะคะจนถึงการรู้แจ้งสภาพธรรมะตามที่ได้ฟัง แต่ต้องเริ่มจากการฟังก่อนให้เข้าใจเพราะฉะนั้นขั้นการตรัสรู้ความจริงย่อมไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้เพราะเกิดมาก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าเมื่อมีผู้ที่ทรงตรัสรู้แล้วนะคะทรงแสดงความจริงก็ฟัง ความจริงจากคำของผู้ที่ได้ตรัสรู้แล้วและการที่จะรู้ว่าคำไหนเป็นคำจริงก็คือว่าเป็นคำที่พูดถึงสิ่งที่กำลังมีจริงๆให้เข้าใจได้จากการที่คิดไม่ได้เองด้วยตัวเองนะคะว่าคืออะไรแต่เมื่อฟังแล้วก็สามารถที่จะรู้ว่ากำลังเริ่มเข้าใจ สิ่งที่มีจริงๆเพราะเป็นคำของผู้ที่ได้ตรัสรู้เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฟังเข้าใจ ไม่ใช่ปฏิบัติ เพราะเหตุว่าความรู้ ในขั้นของการที่จะเริ่มต้นต้องเริ่มจากปริยัติไม่ใช่ปฏิปัตินะคะปริยัติคือการฟังพระพุทธพจน์แต่ไม่ใช่ฟังแล้วไม่เข้าใจแล้วไม่คิดแล้วไม่เชื่อ แต่ว่าฟังแล้วไตร่ตรองว่าเป็นคำจริงหรือเปล่า แล้วก็เป็นความรู้ความเข้าใจของตนเองแน่นอนซึ่งไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่านะคะปริยัติ รอบรู้หรือยัง ในสิ่งที่กำลังมีที่กำลังปรากฏ ถ้ายังไม่มีนะคะจะไม่ถึงปฏิปัติ เพราะว่าปฏิปัติเป็นปัญญาอีกระดับหนึ่งค่ะซึ่งเกิดจากการเข้าใจแล้วในสิ่งที่มีมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงว่าเดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่มีจริงๆสามารถที่จะรู้ได้ในขณะนี้เมื่อมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นแต่ถ้าความเข้าใจยังน้อยหรือว่ายังไม่เพิ่มขึ้นนะคะก็เพียงสะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูกจนกว่าสามารถจะเข้าใจสิ่งที่กำลังมีตรงตามที่ได้ฟังนั่นคือปฏิปัติ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ถามปฏิบัติหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบปฏิบัติแล้วเปล่าแต่ก็ฟังมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฟังอะไรคะ
ฟังอาจารย์ฟังธรรมะที่มีจริงๆ
ค่ะ
สิ่งปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายสภาพรู้ตาหูจมูก
ค่ะ และเดี๋ยวนี้เข้าใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ และคำถามคือ
คำถามก็คืออยากจะทราบ ว่าคนที่เขาปฏิบัติให้ถึงขั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะรู้ได้ยังไงคะค่ะ
ค่ะ ถามว่าคนที่เข้าปฏิบัติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้รู้ขั้นเนี้ย
ค่ะ
รู้ได้ยังไง ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อยากรู้คนอื่น
ค่ะ
หรือว่าขณะนี้เราไม่รู้
ตัวเราก็ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าคนอื่นเขารู้ แต่เราไม่รู้
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไหมว่าเขารู้จริงหรือเปล่า
เราก็รู้ไม่ได้อีกอะค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นความเข้าใจของเราเองก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าปริยัติคืออะไร
ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้พูดให้เข้าใจสิ่งที่มีจริง
ค่ะ
ไม่ใช่ปริยัติ และถ้าไม่มีความเข้าใจในความเป็นอนัตตานะคะ ก็ไม่มีปัจจัยที่จะทำให้เกิดการเข้าใจถูกในลักษณะของสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังฟังและค่อยๆเข้าใจขึ้น เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นปฏิปติได้
ค่ะ
ถ้าคนไม่เข้าใจแล้วปฏิบัติได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วนะคะ
ค่ะ
และรู้ด้วย
ค่ะ
ว่าขณะนี้เพียงฟังเข้าใจ
ค่ะ
ยังไม่ได้เข้าใจลักษณะจริงๆของธรรมะสักอย่างเดียวแต่ละหนึ่ง
ค่ะ
ขณะนั้นไม่ชื่อว่าปฏิปตินะคะ แล้วเขาจะรู้ความจริงได้ไหม
รู้ไม่ได้ค่ะ
รู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเข้าใจได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เข้าใจได้แล้วใช่ไหมคะ
พอจะเข้าใจได้
เข้าใจว่า
<laughs> ว่า ธรรมะคือสิ่งมีจริงๆค่ะ
ค่ะ และถ้าไม่เข้าใจ
ก็ไม่มีใครไม่เข้าใจว่าทุกอย่างมีจริง
ปัญญาก็ไม่สามารถเจริญจนกระทั่งสามารถที่จะถึงเฉพาะรู้และเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งทีละหนึ่งซึ่งเป็นปฏิปติได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นพระอริยะบุคคลโดยไม่เข้าใจได้ไหม
อย่างนี้เราไม่ได้ค่ะอย่างนี้เราต้องปฏิบัติตัวเราให้เข้าใจก่อน
ค่ะ เข้าใจค่ะ ว่าไม่มีเราที่จะปฏิบัติ
อ๋อใช่เข้าใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามีคนเขาบอกว่าเข้าปฏิบัติ เข้าใจว่าไงคะ
เขาปฏิบัติก็เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะอย่างว่ามาฟังเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่ว่ามาฟังอาจารย์พูดอย่างเงี้ยคือการปฏิบัติ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทบทวนอีกทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ความรู้มี3ขั้น
ค่ะ
ถ้าไม่เคยฟังพระธรรมเลยเนี่ย ไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรา
ค่ะ
แต่สิ่งที่มีจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ มี
ค่ะมี
แต่ว่าเป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งต้องเกิดด้วย ถ้าไม่เกิดจะมีได้ยังไงจะปรากฏได้ยังไง
ค่ะ
แต่เรายังไม่รู้ถึงเหตุที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดที่จะเข้าใจว่าไม่มีใครไปทำให้เกิดได้เลยทั้งสิ้นแต่มีเหตุสมควรที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นจึงเกิดขึ้นได้
ค่ะ
คือฟังธรรมะเนี่ยต้องไตร่ตรองช้าๆจนกระทั่งมั่นคงนะคะ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยเป็นความจริงที่ว่าเกิดแล้วโดยไม่รู้ว่ามีอะไรทำให้เกิดขึ้นแต่ก็มีจริง แต่เพราะไม่รู้จึงเข้าใจว่าเป็นเราหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งไม่ถูกต้องเพราะเหตุว่ารวมธรรมะซึ่งเกิดร่วมกันเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดเช่นบอกว่าคนเนี่ยก็มีเห็นมีได้ยินมีได้กลิ่นมีลิ้มรสมีคิดนึกทุกวันทุกวันนะคะ
ค่ะ
นกเห็นไหมคะ
นกก็มีเห็นค่ะ
ค่ะแล้วทำไมนกไม่ใช่คน
นกก็เป็นเพียง เรียกว่าบัญญัติใช่ไหมฮะเป็นชื่อเฉยๆอะฮะไม่ใช่นก
ไม่เรียกชื่อ
เป็นอะไรคะ
นกก็ไม่ใช่คนไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่มีตัวตน
ค่ะ เพราะฉะนั้นต่างกันที่ไหน
ค่ะ
คะนกกับคนเนี่ยต่างกันที่ไหน
นกกับคนก็ไม่ต่างกันที่ไหนอะฮะ
แล้วทำไมเป็นนกทำไมเป็นคน
ก็เขาเรียกให้อยากจะได้รู้ว่าอันนี้นกอันนี้คน
ถ้าไม่เรียกล่ะคะ
ถ้าไม่เรียกก็ไม่เป็นไร
แต่เป็นนก
แต่ไม่ค่ะ
แต่นกไม่ใช่คน
แต่เราเข้าใจไม่ใช่คนค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นรูปร่างต่างหาก
อ๋อ
ที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นคนเป็นงูเป็นนก
ค่ะ
แต่เห็นจะเป็นนกเป็นคนเป็นงูไม่ได้เป็นเทวดาเป็น สัตว์เป็นอะไรก็ไม่ได้เห็นเป็นเห็นค่ะ
ค่ะ
ถ้าสามารถที่จะเข้าถึงความที่เห็นเป็นเห็นนั่นคือปฏิปัติ ไม่ใช่ปริยัติ
ค่ะ
แต่เวลานี้เราเพียงฟังนะคะ
ค่ะ
ว่าเห็นมีจริงๆเห็นเกิดขึ้นและเห็นก็ดับไปไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา
ค่ะ
ได้ยินก็เป็นสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปแต่ก็ยังคงเป็นเราเพราะเหตุว่ายังไม่ถึงสภาพธรรมะที่ เพียงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วหนึ่งดับไปที่จะรู้จริงๆว่าขณะนั้นนะคะเป็นธรรมะแน่นอน
ค่ะ
ไม่ใช่เรา
ค่ะ
นั่นคือปัญญาที่ต่างกันไหมคะกับการฟัง
ต่างกันค่ะ
ฟังเดี๋ยวนี้แค่เข้าใจเรื่องแต่การเกิดดับของสภาพธรรมะก็ไม่ได้ปรากฏเลย
เรื่อง
เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเขาบอกว่าเขาปฏิบัติคิดยังไง
ค่ะ เขาปฏิบัติ ก็ไม่มีคนปฏิบัติเนี่ย
เขาปฏิบัติเนี่ยเขาพูดถูกไหม
ไม่ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ถูกตรงไหน
ตรง เขาก็ไม่ทราบเขาปฏิบัติอะไรอะค่ะ
ค่ะเพราะเหตุว่าเป็นเรื่องของปัญญาความเห็นที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกใครไหม ว่าขณะนี้แต่ละคนที่กำลังฟังเนี่ยเข้าใจแค่ไหน
ค่ะ
ต้องบอกไหมคะ
ไม่ต้องบอกค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังธรรมในครั้งพุทธกาลนะคะบางท่านฟังแล้วเป็นพระโสดาบัน บอกใครหรือเปล่า
ไม่บอกค่ะ
ปฏิบัติหรือเปล่า
ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะเขา
ความรู้มี3ขั้นค่ะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจจริงๆในเรื่องความต่างกันของความรู้3ขั้นนะคะขั้นฟังเนี่ยฟังเรื่องของสภาพธรรมะ แล้วก็ธรรมะก็มีจริงๆแต่ไม่เคยรู้ว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นเคยเป็นคนเคยเป็นประเทศชาติเคยเป็นโลกเคยเป็นน้ำเคยเป็นทะเลเคยเป็นต้นไม้ทั้งหมดก็คือเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ซึ่งธรรมะที่มีจริงเนี่ยนะคะก็ต่างกันเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งเกิดขึ้นแต่ไม่รู้อะไรเลย เช่นแข็งเนี่ยเกิดแล้วจึงเป็นแข็ง
ค่ะ
ถ้าแข็งไม่เกิดก็ไม่มีแข็ง
ค่ะ
แต่แข็งเกิดขึ้นเป็นเพียงแข็งไม่สามารถจะรู้อะไรได้ เสียงเกิดเป็นเสียงไม่บังคับ มีใครไปบังคับไม่ให้เสียงเกิดก็ไม่ได้ให้เกิดก็ไม่ได้เสียงเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยถ้ามีอะไรกระทบกันเสียงก็เกิดละ
ค่ะ
บังคับไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีเสียง แต่เสียงไม่รู้อะไร
ค่ะ
แต่สภาพที่รู้มีต่างหากจากสภาพธรรมะซึ่งมีแต่ไม่รู้อะไร เพราะฉะนั้นโดยประเภทใหญ่ๆของธรรมะก็แยกกันเป็นสองประเภทนะคะธรรมะประเภทหนึ่งเกิดแต่ไม่รู้อะไร ถ้าไม่มีชื่อก็พูดยาว นะคะแต่ถ้าเรียกซะว่ารูปธรรม
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคตรัสคำนี้ไว้เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คำที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกสภาพธรรมะที่มีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้ว่าเป็นรูปธรรม แต่ถ้ามีแต่เฉพาะรูปธรรมก็ไม่มีอะไรปรากฏเลยทั้งสิ้น โลกนี้โลกไหนดาวพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรก็ไม่มีทั้งนั้นแม่น้ำภูเขาอะไรก็ไม่มีแต่เพราะเหตุว่ามีธาตุรู้นะคะ บังคับไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ เกิดแล้วไม่มีรูปร่างใดๆเจือปนเลยทั้งสิ้น ไม่อ่อนไม่แข็งไม่หวานไม่เปรี้ยว แต่ว่าเกิดแล้วนะคะเป็นธาตุที่ทันทีที่เกิดก็รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดเพราะมีธาตุรู้เกิดขึ้น ถ้ามีแต่เฉพาะธาตุซึ่งไม่รู้อะไรก็ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลใดๆเลยทั้งสิ้น แต่ธาตุรู้ที่เกิดขึ้นนะคะในโลกที่มีรูป ก็เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนเป็นเทพนะคะเป็นรูปพรหมตราบใดที่ มีอยู่ในภูมิที่มีรูปนะคะก็อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เช่นธาตุรู้ที่อาศัยตา ต้องมีรูปกระทบกัน ทำให้เกิดธาตุที่รู้สิ่งที่ปรากฏเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นแยกออก ตามความเป็นธาตุจริงๆไม่ใช่ตัวเราไปแยก แต่เข้าใจให้ถูกต้องว่าสองอย่างนี้ไม่ใช่อย่างเดียวกัน สภาพไม่รู้มีแน่นอนนะคะ เสียงหรือสิ่งที่ปรากฏทางตาหรือแข็งไม่ใช่สภาพรู้ แต่ปรากฏว่ามีเมื่อมีธาตุรู้เกิดขึ้น เห็นเดี๋ยวนี้เป็นธาตุรู้ ขณะที่เสียงปรากฏได้ยินเกิดขึ้น รู้เฉพาะเสียงที่ปรากฏว่าเป็นเสียง เพราะฉะนั้นโลกนี้หรือโลกไหนก็ตาม สภาพธรรมะใดที่เกิดจะมีการต่างเป็นสองอย่าง คืออย่างหนึ่งเกิดแล้วไม่รู้อะไรเลยเป็นรูปธรรม สำหรับสภาพรู้เนี่ยค่ะใช้คำว่านามธรรม เราได้ยินคำว่าจิตเราคุ้นเคยมากเลยนะคะ ก็มาจากคำภาษาบาลีคือจิตตะคือสภาพรู้หรือธาตุรู้ ซึ่งขณะนี้กำลังเห็นกำลังได้ยิน ถ้าไม่ศึกษานะคะ ได้ยินแต่คำว่าจิต แต่ไม่รู้ว่าจิตอยู่ไหน
ค่ะ
แม้นอนหลับก็ไม่รู้ว่ามีจิต เพราะยังไม่ได้ตาย แต่จิตขณะนั้นไม่เห็นไม่ได้ยิน ไม่ได้กลิ่นไม่ริมรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส แต่มีจิตยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นจิตที่ไม่เห็นไม่ได้ยินนี่นะคะ เกิดดับด้วย แล้วก็ทำกิจ ไม่ได้ทำกิจเห็นได้ยินคิดนึก แต่ทำกิจดำรงภพชาติ เกิดดับสืบต่อ ยังไม่สิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ เพราะฉะนั้นก็มีการตื่น คือหมายความว่าเห็นเมื่อไหร่ ไม่ใช่หลับ ได้ยินเมื่อไหร่ ไม่ใช่หลับสนิทนะคะ คิดเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่หลับ เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าชีวิตก็คือว่าตื่นกับหลับ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ตายนะคะ เกิดขึ้นมาตื่นหลับแล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นปฏิปัติคืออะไรคะ ขณะนี้เป็นปฏิบัติหรือเปล่า
เป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะ ต้องรู้ความต่างกันนะคะ ของปัญญาสามขั้น ปัญญาขั้นฟังพระพุทธพจน์แล้วเข้าใจและรอบรู้หมายความว่าเข้าใจจริงๆไม่เปลี่ยนค่ะ เป็นสัจจญาณรู้แน่นอนว่าขณะนี้เป็นธรรมะ และก็ธรรมะที่เป็นรูปธรรมมีไม่รู้อะไร และธรรมะที่เป็นธาตุรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ต้องรู้ ไม่ว่าจะหลับจะตื่นก็รู้ ขณะนั้นก็เป็นนามธรรมซึ่งมีจริงๆก็ไม่ใช่เรา นี่คือปริยัติการฟังพระพุทธพจน์นะคะ พระพุทธพจน์ทรงแสดงไว้มากนะคะ จนถึงการรู้แจ้งสภาพธรรมะตามที่ได้ฟัง แต่ต้องเริ่มจากการฟังก่อนให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นขั้นการฟังเนี่ยไม่ใช่ขั้นปฏิปัติค่ะ เป็นขั้นปริยัติ และถ้าฟังแล้วหลงหลงลืมลืมนะคะ กลับไปกลับมาไม่รู้อีกแล้ว ก็ไม่ใช่สัจจญาณไม่ใช่
สุดท้ายนี้กระผมขออนุโมทนาผลบุญในการศึกษาภาษาทรูป5นี้ และขอให้เป็นพลวปัจจัยให้เกิดปัญญาญาณ สามารถแทงตลอดในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานเทอญ